จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ประกอบกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ที่ได้เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสัตว์ป่า ให้มีความใกล้ชิดกันมากขึ้นกว่าในอดีต ทำให้การแพร่เชื้อจากสัตว์สู่คนนั้น จะเริ่มกลายเป็นปัญหามากขึ้นในปัจจุบัน เนื่องจากจำนวนของโรคติดต่อจากสัตว์สู่มนุษย์ และโรคติดต่อระหว่างสัตว์ต่างสายพันธุ์กำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้การเปลี่ยนแปลงต่างๆนั้นได้กลายเป็นตัวเร่งกระบวนการเชื้อโรคจากสัตว์โดยเฉพาะสัตว์ป่า ให้แพร่กระจายสู่มนุษย์ได้เร็วยิ่งขึ้น โรคไวรัสอีโบลา หรือโรคที่รู้จักกันในชื่อเดิมว่าโรคไข้เลือดออกอีโบลา เชื้อไวรัสที่ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งในขณะนั้นพบว่ามีการระบาดเกิดขึ้นด้วยกันสองแห่ง นั่นก็คือเมืองเอนซาลาในประเทศซูดาน และเมืองยามบูคูในประเทศคองโก ซึ่งหนึ่งในพื้นที่ที่เกิดการระบาดที่สุดนั้น เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำอีโบลา จึงเป็นที่มาของชื่อโรคนี้ในที่สุด โดยไวรัสอีโบลาสามารถแพร่เชื้อได้จากการสัมผัสใกล้ชิดกับเลือด สารคัดหลั่ง หรืออวัยวะจากสัตว์ที่ติดเชื้อ ซึ่งในทางการแพทย์ของแอฟริกามีหลักฐานยืนยันว่า การติดเชื้ออีโบลานั้น เกิดจากการสัมผัสกับสัตว์จำพวกชิมแปนซี กอริลลา ค้างคาวผลไม้ แอนทิโลปป่า และเม่น สัตว์เหล่านี้ที่กำลังป่วยหรือตายภายในป่าฝน อีกทั้งโรคอีโบลายังสามารถแพร่กระจายเข้าชุมชนโดยการผ่านจากการติดต่อจากคนสู่คน ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสกับเลือด สารคัดหลั่ง หรืออวัยวะของผู้ติดเชื้อ ซึ่งผู้ที่ได้รับเชื้ออีโบลานั้น ในระยะแรกอาจจะมีไข้ที่สูงอย่างเฉียบพลัน มีความรู้สึกอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะหรือเจ็บคอ และในระยะที่สอง ผู้ได้รับเชื้ออาจจะเริ่มมีอาการท้องเสีย อาเจียน มีผื่นขึ้นตามผิวหนังตับและไตเริ่มมีอาการผิดปกติเล็กน้อย ซึ่งผู้ป่วยบางรายในระยะที่สองนั้น อาจจะมีเลือดออกทั้งภายนอกและภายในร่างกาย ซึ่งถ้าหากผู้ป่วยในระยะที่สองมีอาการเลือดออก จะมีโอกาสเสียชีวิตสูงมาก เนื่องจากตับและไตของผู้ป่วยเริ่มหยุดการทำงาน รวมไปถึงอวัยวะภายในได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก อีกทั้งในปัจจุบัน ยังไม่มีการค้นพบวัคซีนเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสอีโบลาได้อีกด้วย กาฬโรค โรคระบาดที่สามารถแพร่กระจายเชื้อจากสัตว์สู่คน มีสาเหตุมาจากเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่าเยอร์ซิเนียเพสติส แบคทีเรียที่มักจะอาศัยอยู่ในสัตว์ฟันแทะที่มีขนาดเล็ก อย่างเช่นหนู กระรอก ชิปมัง และกระต่าย ซึ่งเชื้อร้ายนี้สามารถแพร่มาสู่คนได้ จากการที่มนุษย์ถูกหมัดที่อาศัยอยู่กับสัตว์ที่มีเชื้อแบคทีเรียดังกล่าวกัด และยังสามารถติดต่อได้โดยตรงกับการสัมผัสกับคนและสัตว์ หรือการรับประทานสัตว์ที่มีเชื้อกาฬโรคเข้าไป โดยกาฬโรคสามารถแบ่งได้เป็นสามชนิดตามลักษณะอาการ เช่นกาฬโรคต่อมน้ำเหลือง ที่ผู้ป่วยมักจะมีไข้และหนาวสั่นอย่างกระทันหัน รวมไปถึงการปวดศีรษะ อ่อนเพลีย และมีต่อมน้ำเหลืองบวมเจ็บ และสอง กาฬโรคปอด ที่ผู้ป่วยส่วนมากมักจะมีไข้ อ่อนเพลีย ปวดศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน เกิดอาการปอดบวมฉับพลัน ซึ่งทำให้มีอาการไอและหายใจตื้น เจ็บหน้าอก หรือบางรายอาจจะทำให้มีน้ำมูกปนเลือด และสุดท้าย กาฬโรคแบบโลหิตเป็นพิษหรือการติดเชื้อในกระแสเลือด ที่ผู้ป่วยมักจะมีไข้ หนาวสั่น อ่อนเพลียอย่างรุนแรง ปวดท้อง ท้องเสีย อาเจียน มีเลือดออกที่ผิวหนังและอวัยวะอื่นๆในร่างกาย และผิวหนังหรือเนื้อเยื่อบางส่วนของร่างกาย อาจจะตายและกลายเป็นสีดำ อย่างเช่นนิ้วมือนิ้วเท้าอีกด้วย โรคพิษสุนัขบ้าหรือโรคกลัวน้ำ เชื้อไวรัสที่สามารถพบได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นแมว ค้างคาว วัว ลิง ชะนี กระรอก กระต่าย รวมไปถึงหนู แต่ผลจากการวิจัยอย่างเป็นทางการพบว่า สัตว์ที่สามารถนำโรคพิษสุนัขบ้ามาสู่คนได้บ่อยที่สุด ก็คือสุนัขและแมว โดยที่โรคพิษสุนัขบ้าสามารถติดต่อได้ด้วยการสัมผัสกับน้ำลาย ไม่ว่าจะเป็นจากการถูกสัตว์กัดและข่วน หรือการถูกสัตว์เลียบริเวณที่มีบาดแผลถลอก ซึ่งผู้ที่ได้รับเชื้อพิษสุนัขบ้าในระยะแรกนั้น อาจจะมีอาการไข้ เจ็บคอ ปวดศีรษะ เบื่ออาหาร ปวดเมื่อยตามลำตัว หนาวสั่น คลื่นไส้อาเจียน ซึ่งอาจจะมีอาการในระยะนี้จาก สองถึงสิบ วัน และในระยะที่สอง ผู้ป่วยมักจะเกิดอาการสับสน กระสับกระส่าย กลืนลำบาก รวมไปถึงอาการกลัวน้ำ หรืออาจจะมีอาการชักและเป็นอัมพาต ซึ่งระยะนี้อาจจะมีอาการประมาณ สองถึงเจ็ด วัน และระยะสุดท้าย ผู้ป่วยอาจจะมีภาวะการหายใจล้มเหลว หัวใจหยุดเต้น และเสียชีวิตในเวลาอันสั้น ซึ่งวิธีการรับมือกับโรคพิษสุนัขบ้านั้น ก็คือการหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกสัตว์กัด โดยการไม่แหย่และรังแกให้สัตว์โมโห รวมถึงการไม่ยุ่งหรือเข้าใกล้สัตว์ที่ไม่รู้จักหรือไม่มีเจ้าของ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมถูกสัตว์ในกลุ่มเสี่ยงกัดหรือข่วน จะต้องรีบล้างแผลให้เร็วที่สุดด้วยน้ำสบู่และน้ำสะอาด ด้วยวิธีการเปิดให้น้ำไหลผ่านไม่น้อยกว่า สิบห้า นาที พร้อมกับใส่ยาฆ่าเชื้อบริเวณแผล อย่างเช่นยาโพวิโดนไอโอดีน หลังจากนั้นให้รีบเดินทางไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจอย่างละเอียดนั่นเอง โรคฉี่หนู หรือโรคเลปโตสไปโรซิส โรคระบาดที่สามารถเกิดขึ้นได้มากที่สุดในช่วงฤดูฝน โดยน้ำฝนจะชะล้างเอาเชื้อโรคต่างๆที่ติดอยู่ตามสภาพแวดล้อม ให้ไหลมากองรวมกันในบริเวณพื้นที่ที่มีน้ำขัง ซึ่งโรคฉี่หนูเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในปัสสาวะของสัตว์ที่เป็นพาหะ ไม่ว่าจะเป็นหนู สุกร โคกระบือ สุนัข และแรคคูน โดยสัตว์ที่เป็นพาหะอย่างเช่นหนูนั้นมักจะเก็บเชื้อไว้ที่บริเวณไต และเมื่อมันทำการฉี่ ก็จะมีการปล่อยเชื้อออกมาพร้อมกับปัสสาวะ จึงกลายเป็นที่มาของคำว่าโรคฉี่หนู ซึ่งเชื้อของมันจะแฝงอยู่ในจุดที่มีน้ำท่วมขังตามดินหรือแอ่งน้ำ และเชื้อยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานเป็นเดือนๆ โดยเชื้อร้ายนี้สามารถเข้าสู่ร่างกายโดยการผ่านทางผิวหนังที่มีแผล หรือผิวหนังที่เปื่อยเนื่องจากการแช่อยู่ในน้ำนานๆและยังสามารถทะลุผ่านเข้าทางเยื่อบุที่อ่อนนุ่มอย่างเช่นตา จมูก และปาก ซึ่งผู้ที่ได้รับเชื้อเข้าไปนั้น มักจะมีอาการมีไข้สูง ปวดศีรษะ และปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออย่างหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณโคนขาและน่อง หรือบางรายอาจจะมีเลือดออกใต้เยื่อบุตา หรือเลือดออกเป็นจุดตามเพดานปากและผิวหนัง รวมไปถึงการมีเลือดปนออกมากับเสมหะในขณะที่ไออีกด้วย โรคไข้หวัดนก โรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสที่สามารถพบได้ในสัตว์ปีกทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่เกิดตามธรรมชาติหรือถูกเลี้ยงในฟาร์ม ไม่ว่าจะเป็นนก ไก่ เป็ด ไก่งวง หรือห่าน โดยการติดเชื้อในสัตว์ปีกที่เลี้ยงในฟาร์มนั้น อาจจะเกิดขึ้นในขณะทำการขนส่ง หรือตามสถานที่ที่มีการขายสัตว์ปีก ซึ่งสัตว์ปีกที่ติดเชื้อนั้น อาจจะไม่มีการแสดงอาการใดๆและดูเหมือนว่าเป็นสัตว์ปีกที่มีสุขภาพที่ดี แต่ทว่าสัตว์เหล่านี้สามารถแพร่เชื้อให้กับมนุษย์ได้ผ่านทางการสัมผัส ซึ่งถ้าหากผู้ป่วยสัมผัสกับอุจจาระหรือสารคัดหลั่งที่มีเชื้อ ก็อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อได้ อีกทั้งการรับประทานสัตว์ปีก หรือไข่ของสัตว์ปีกโดยไม่ผ่านการปรุงสุกนั้น ก็ยังทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสไข้หวัดนกได้ แต่ทว่าเชื้อไวรัสไข้หวัดนกส่วนใหญ่นั้น มักจะติดจากสัตว์สู่คน และมีความเป็นไปได้น้อยมากที่จะติดเชื้อจากคนสู่คน เนื่องจากการติดเชื้อจากคนสู่คนนั้น จะต้องมีการสัมผัสที่ใกล้ชิดมากๆ จึงจะสามารถติดต่อกันได้ ซึ่งอาการของผู้ติดเชื้อไข้หวัดนกนั้น มักจะมีอาการไข้ขึ้นสูง ปวดกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะ หรือมีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ อย่างเช่นการไอหรือมีน้ำมูกไหล ซึ่งผู้ป่วยบางรายอาจจะมีอาการท้องเสีย อาเจียน ปวดท้อง เจ็บหน้าอก มีเลือดออกตามไรฟัน มีเลือดกำเดาไหล หรือมีอาการเยื่อบุตาอักเสบ ซึ่งอาการเหล่านี้ล้วนเป็นอาการที่เกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันนั่นเอง